สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินง่ายๆครับตำบักหุ่งส้มตำนะครับตำบักหุ่งกินกับปิ้งปลาเข็งแม่ไข่แซ่บๆนะครับผมผักเฮามีผักขาครับงามคักงามแน่ครับพี่น้องเบิ่งในกำนี่10 บาทนะครับซื้อเอาของเจ้าของ บ่ทันปงนะครับบ่ทันงามปานใด10 บาทนะครับกำนี้ได้หลายคักขนาดนะครับนำบ้านเฮานี่ขายถูกแล้วก็ได้หลายนะครับผมแล้วก็มีผักบุ้งของตาปลูกไว้นะครับมีผักกันจองที่อยู่ในบ่อเลี้ยงปลาของเจ้าของนี่แหละปลาเข็งเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปพี่น้องเบิ่งว่า มันไข่ทุกโตบ่นะครับปกตินี่ ที่เฮาจับมานี่มีไข่ทุกโตนะครับผม อู้ พู้นนะพี่น้อง ไข่อยู่นะครับผมนี่ ไข่ปลาเข็งครับ แซ่บๆเลย กำลังพอดีกินนะครับนี่ มาครับมาจ้ำกินกับน้ำตำบักหุ่งนงๆนัวๆนี่ล่ะ สุดยอด แซ่บ มีฮอดบักม่วง ไข่บักใหญ่เลยครับ อื้อหือ ผักขางามแต่ว่าลำมันหั้ง บ่อวบปานใดครับ คันได้ลำอวบๆนี่แฮ่งคัก ตำบักหุ่งคือแซ่บแท้ ตำแบบพอดีกินครับมื้อนี้ บ่ตำหลาย ปลาเนี่ยหมาผมบ่กินนะครับพี่น้อง บ่กินเลย กินแต่ ปลาหัวปลาแซลมอนเด้เนาะตามันกินเนาะ หัวปลาแซลมอนมันกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าปลาเข็งปลาดุกปลาหยังนี่มันบ่กินแหม ผมละงึด หมาตัวก่อนเนี่ยโกโก้เนี่ย ที่เคยเลี้ยงมันกินเด้ โกโก้ก็ตายได้สิ2 ปีแล้ว ไปก่อนยายบ่กี่มื้อครับ <laughs> บอกแล้วก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นตา ไข่หลายคักอยู่ พู้นนะแน่นมากตัวนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหไข่เต็มท้องเลย มัน กินไข่มันนี่แหละก่อน ผักกันจองก็บ่หลายดอก แก่เบิดแล้วครับ ลืมหาแนวมาว่าอันใส่กลางมัน ยังอ่อนๆ
เอาห้ามมันเป็ดกินเนื้อมันสั่ง ว่ามัน มันเขาของ ว่าเดี๋ยวมัน
<laughs> ผักบุ้งก็ มีแมงมีหยังแหน่จักหน่อย ใบมันสอย
ทั่วถึงหลาย
หือ อิหยังก่อน
ทั่วอยู่ห้าง ทั่วผักบุ้ง ทั่วนั่นทั่วกู ที่นี่มันเข้าเป็นหมากงามแล้วมาเพิ่มเป็นแล้ว มันจะรู้ถึงแล้ว
ตัวป่วนมาแล้วพี่น้อง นั่นนั่น มานอนกัดแมงวันอยู่นี่ได้บัดนี้ นอนอยู่ข้างๆ เห็นบ่พี่น้องเห็นหัวมันบ่ หลายคนอยากเห็นแพนด้ากับข้าวเหนียว พี่น้อง ผู้ฮักหมาคือกัน ลืมคักลืมแหน่ แคบหมู ปิดแล้วครับ ปิดจ็อบ แซ่บอยู่ บักม่วงซุมนี่กินเย็นๆแซ่บๆพี่น้อง ผมละมักกินเย็นๆแหม ผู้เฒ่าเนี่ยกินกับข้าวนี่แล้วคาบย้อน ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ